สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะนะครับผม วันนี้สีที่เสริมโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นสีส้มสีทองนะครับ สีที่ ให้การอุปถัมภ์นะครับ และช่วยเหลือก็คือสีฟ้านะครับ สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผม เลขมงคลนะครับนำโชคในวันนี้ได้แก่ เลข 3 เลข 7 เลข 5 เลข 6 เลข 9 และเลข 8 นะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok กด save กด repost กด หัวใจนะครับ ให้กับอาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะครับ หรือว่าคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ากดแล้วมันไม่ไปก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็ ทัก inbox มาที่โปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม พุทธังเปิดธรรมังเปิด สังฆังเปิด วันนี้ยังอยู่กับไพ่มอร์แกนเกรย์อยู่นะครับผมเป็นไพ่ภาพเขียนโบราณนะครับที่ส่งพลังนะ ใครที่ชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยครับ แล้วก็ ใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยนะครับมา ท่านที่เกิดทั้ง 7 วันดวงจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เช้าวันอาทิตย์ ได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles วันนี้ภาพรวมของคุณนั้นเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถนะครับ เวลาทำงานคุณมักจะทำคนเดียวนะครับ แล้วก็มักจะเป็นผู้นำนะวันนี้ดีมากเลย การค้าการขายถือว่าประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้เงินสะพัดนะครับ จะมีจับจ่ายใช้สอยมีโชคมีลาภจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้นะ จะแข็งแรงนะครับ มีไฟในการทำงานนะครับบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับ วันนี้คุณยังไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของความรัก ยังไม่ค่อยอยากมีคู่สักเท่าไหร่นะครับผม คนที่มีคู่วันนี้คุณมักจะสนใจในเรื่องของงานมากนะครับละเลยในเรื่องของครอบครัวไปหน่อยต้องหันกลับมาดูแลกันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่จะได้มีโชคมีลาภครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะครับอัศวินดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมแล้วนะครับต้องลุยต้องสู้นะครับ งานถึงจะประสบความสำเร็จนะครับใช้คนอื่นไม่ค่อยได้เรื่องนะครับวันนี้เนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ทุกอย่างจะเริ่มเปิดทางนะคุณต้องลุยต้องสู้เหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับนะการเงินถึงจะดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับนะอย่าทำงานหนักเกินไปบำรุงร่างกายกันนิดนึงความรักคนโสดครับวันนี้ดูเหนื่อยกับปัญหาความรักเพราะต้องคอย อธิบายต้องคอยวิ่งตามนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะยังไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ต้อง นะครับค่อยๆปรับและค่อยๆจูนซึ่งกันและกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระมหากษัตริย์หรือว่าเทพนักรบนะฮะพระมหากษัตริย์นักรบอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่นะครับโอ้โห Ace of Pentacle นะฮะนะนี่คือไพ่หนึ่งเหรียญกิจการงานของคุณนั้นถือว่าวันนี้จะได้งานใหญ่ๆโครงการใหม่ๆจะมีการเซ็นสัญญาลงทุนทำนู่นทำนี่ถือว่าโครงการดีนะครับการเงินก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภลาภก้อนโตลาภก้อนใหญ่นะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องการทำงานหนักเกินไปนะครับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอต้องดูแลร่างกายกันหน่อยเนาะ ความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณมักจะเจอสายเปย์เจอคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้จะได้รับข่าวดีนะครับหรือว่ามีเซอร์ไพรส์จากคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้เทพ แห่งโชคลาภพระ ท้าวเวสสุวรรณหรือพระพิฆเนศอะไรประมาณนี้นะครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ว้าวได้ไพ่2ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังเรื่องความขัดแย้งหรือปัญหาที่มักจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ค่อยคาดคิดสักเท่าไหร่นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับอย่าให้ใครหยิบยืมเงินไปเพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองได้นะครับเซ็นเอกสารต้องระวัง สุขภาพระวังน้ำเหลืองเสียปัญหาในเรื่องของน้ำเหลืองจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับความรักคนโสดวันนี้มักจะมีความขัดแย้งอย่างไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้ เสริมดวงเสริมชะตาหรือว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกได้นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่นะครับอัศวินดาบนะฮะกิจการงานของคุณวันนี้ก็ดูเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องคอยแก้ปัญหาในทุกๆด้านทุกๆเรื่องที่เข้ามานะครับคุณต้องลุยเองแล้วล่ะนะครับนะอย่าไปวางใจคนอื่นมากนักนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้โชคลาภยังไม่มีนะครับนะถ้าจะได้เงินก็ต้อง ทำงานเยอะหน่อยนะครับเนาะสุขภาพครับวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับหรือ การทำงานหนักนะครับความรักคนโสดคุณต้องพยายามอีกหน่อยนะครับอย่าชะล่าใจนะฮะอาจจะมีคู่แข่ง คนที่มีคู่ครับช่วงนี้เหนื่อยหน่อยกับปัญหาความเครียดนะครับ ให้ระวังความขัดแย้งกันกับคนในครอบครัวของคุณนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์นั่งสมาธินะครับจะได้โชคดีมากๆเลยดึงดูดโชคลาภได้นะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้โหได้ไพ่เดวิลเลยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น มักจะระวังจะถูกใส่ร้ายนะครับหรือจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานความขัดแย้งเราต้องนิ่งและนะครับอดทนให้ได้พยายามอย่าใช้อารมณ์จะตกเป็นเบี้ยล่างของเขานะครับ ระวังปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้โชคลาภไม่มีเลยนะครับนะต้องวางแผนในการใช้จ่ายเงินทองครับสุขภาพครับวันนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังโรคเก่าๆหรืออาการเวียนหัวอะไรประมาณนี้จะกลับเข้ามานะครับต้องดูดีๆ ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของหรือว่าความรักจะเป็นแบบแนว one night stand นะครับนะยังไม่จริงจังจริงใจครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความเครียดความที่คุณคิดเยอะคิดมากนะครับเนาะแล้วก็ระวังคนอื่นจะมายุมาแย่ทำให้ครอบครัวคุณนั้นมีปัญหา วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้เน้นในเรื่องของการไปทำบุญสะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์จะดีมากๆครับผมนะร้ายจะกลายเป็นดีครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับได้ไพ่7ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมีเกณฑ์ปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับ อะไรที่เข้ามานะครับในเรื่องของงานนั้นมักจะเป็นงานที่ท้าทายและอาจจะต้องมีคู่แข่งที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ การเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้มีเงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวคุณเองนั้นจะต้องรู้จักในเกณฑ์ใช้จ่ายให้ดีๆนะครับ สุขภาพครับในวันนี้นะฮะให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องโรคเก่าๆหรือการทำงานที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ค่อยได้นอนนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักมักมีคู่แข่งนะหรือว่าความไม่ลงรอยกันต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักต้องบอกว่าเกิดจากตัวคุณเองไม่ค่อยเข้าใจกันเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอพรขอโชคลาภให้ขอกลับนะครับพระภูมิเจ้าที่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคนะครับหรือพระปรางนาคปกก็จะดีมากนะครับ นะจะเสริมโชคเสริมลาภได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมและที่แชร์ให้อาจารย์แล้วก็นะกดคอมเมนต์กด ติดตามให้กับอาจารย์นะครับใครที่ทำอย่างที่อาจารย์บอกนะครับนะอาจารย์ขออาราธนาบุญบารมีขอครูบาอาจารย์จงทำให้ทุกคนนั้น ร่ำรวยร่ำรวยและสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณหวังและปรารถนาครับ